คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาไป ฝึกดำน้ำครับ ที่อ่าวไทยครับบริเวณอ่าวตัวกอที่พัทยาครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าการดำน้ำครั้งแรกจะเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคไหมครับโอเคไหมโอเคโอเคไหมโอเคทำไงครับโอเค เติมลมเติมลม
ยิบกันค่ะ หันมา ในต้น นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ ถ้าเราสวยเราต้องมั่นใจ อันนี้ก็ได้จ้า ครับ